นี่ สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว ยายหนูต้มถ่านค่ะ ยายหนูเดี๋ยวมาทำการ ยางมัดมัดมัดพี่น้อง เอาน้ำตักใส่กระมังมันไหลล่มออก นี่คือเห็ดรวมนะคะเพื่อน กรอกเสร็จแล้วยายหนูก็จะเอามาตั้งใส่น้ำไล่ลมออกพี่น้อง ไล่ลมออก ยายหนูก็จะทำการมัดหนังยาง ไล่ลมออก ไล่ลมออกแล้วก็มัดพี่น้อง มัดเอาไปแช่ใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อช่องฟรีซเก็บไว้ กินเป็นปีๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปยายหนูนะคะ ที่ดูจบค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยพร้อมพี่น้อง นี่ บ่ได้เอาไปหน้าบ้านเนาะอยู่ในครัว ยายหนูก็ใส่ไล่ ไล่แล้วสองถุง นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วยายหนูก็จะเอาไปแช่ในตู้นะคะ ตู้เย็นยายหนู ยาง มัดหนังยางเด้อพี่น้องเด้อภาพก็สิบ่ค่อยชัดเจนปานใดไฟบ่ค่อยสว่างพี่น้องมันมืด ไหลลมออกเนาะพี่น้องเนาะ ได้ละสามถุงให้ให้กรอกใส่ถุงนะคะ นี่ไม่มีจะได้หลายถุงอยู่พี่น้องนี่กรอก ต้มสุกแล้วเด้อนี่เอามากรอกกรอกที่รับชมนะคะคลิป เอาเห็ดมาต้มแล้วก็เอา มากรอกใส่ถุง ไล่ลมออกก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาใส่ใส่ถุง กรอกใส่ถุงนะคะเพื่อนๆนี่ เห็ดรวมเม็ดนะคะมีเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดละโงก ได้แล้วสองถุง นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วยายหนูก็จะเอาไปแช่ในตู้นะคะตู้เย็นยายหนู ประมาณใส่สามสี่ถุงพี่น้อง ใส่ถุง กรอกใส่ถุงนะคะเพื่อนๆนี่ เห็ดรวมเม็ดนะคะมีเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดละโงก กรอกใส่ถุง เห็ดรวมค่ะเห็ดรวม เห็ดรวมเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดรวมเห็ดรวมไหลลมออกเนาะพี่น้องเนาะ ได้ละสามถุง กรอกใส่ถุง เห็ดรวมค่ะเห็ดรวม เห็ดรวมเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดรวมเห็ดรวมไหลลมออกเนาะพี่น้องเนาะ ได้ละสามถุงที่รับชมนะคะคลิป เอาเห็ดมาต้มแล้วก็เอา มากรอกใส่ถุง ไล่ลมออกก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาใส่ไหลลมออกเนาะพี่น้องเนาะ ได้ละสามถุงเด้อ ขอโทษขออภัยพร้อมพี่น้อง นี่ บ่ได้เอาไปหน้าบ้านเนาะอยู่ในครัว แล้วหนูก็ใส่ไล่ยางมัดมัดมัดพี่น้อง เอาน้ำตักใส่กระมังมาไล่ลมออก นี่คือเห็ดรวมนะคะเพื่อน นี่แค่หนูเห็ดได้แต่สองถุง นี่ น้ำใส่กระมังแล้วมาไล่ลมออกพี่น้องนี่ เด้อ ขอโทษขออภัยพร้อมพี่น้อง นี่ บ่ได้เอาไปหน้าบ้านเนาะอยู่ในครัว แล้วหนูก็ใส่ไล่ เห็ดสารพัดเห็ด ใส่ถุงแล้วเอา เอามาไล่ลมพี่น้อง ไล่ลมออก ไล่ลมออกแล้วก็มัดพี่น้อง มัดเอาไปแช่ในตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณใส่สามสี่ถุงพี่น้อง ช่องฟิตเก็บไว้ กินเป็นปีๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปยายหนูนะคะที่ดูจบค่ะให้ให้กรอกใส่ถุงนะคะ นี่นี่จะได้หลายถุงอยู่พี่น้องนี่กรอก ต้มสุกแล้วเด้อนี่เอามากรอกกรอก ไว้ตอนพี่ฝากไปให้พี่ให้น้องกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาใส่น้ำเด้อนี่ ให้มันเสร็จแล้วเอาออกเอาออกจากกระมัง นี่ ใส่สามถุง ไล่ลมออกพี่น้อง ไล่ลมออก แล้วก็หลังยางมัดพี่น้อง ไล่ลมออก ไล่ลมออกแล้วก็มัดพี่น้อง มัดเอาไปแช่ในตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อเอาใส่กล่องใส่ ใส่ถุงนะคะเพื่อนๆนี่ น้ำใส่เอามาไล่ลมเด้อพี่น้องนี่ตักน้ำใส่ให้เต็มนะคะ ไล่ลมออกพี่น้องนี่ไล่ลมออก ไล่ลมออกที่รับชมนะคะคลิป เอาเห็ดมาต้มแล้วก็เอา มากรอกใส่ถุงนี่ไล่ลมออกก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาใส่นี่ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วยายหนูต้มถ่านค่ะ ยายหนูจะมาทำการ พี่น้อง ไล่ลมออกแล้วก็เอาเอาหนัง ไล่ลมออก ไล่ลมออกแล้วก็มัดพี่น้อง มัดเอาไปแช่ในตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ตอนพี่ฝากไปให้พี่ให้น้องกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาใส่น้ำเด้อนี่ ให้มันเสร็จแล้วเอาออกเอาออกจากกระมัง นี่ ไว้ตอนพี่ฝากไปให้พี่ให้น้องกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาใส่น้ำเด้อนี่ ให้มันเสร็จแล้วเอาออกเอาออกจากกระมัง นี่ ได้แล้วสองถุง นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วยายหนูก็จะเอาไปแช่ในตู้นะคะตู้เย็นยายหนู ไล่ร่มออก ไล่ร่มออกแล้วก็มัดพี่น้อง มัดเอาไปแช่ใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดสารพัดเห็ด ใส่ถุงแล้วเอา เอามาไล่ร่มพี่น้อง เห็ดสารพัดเห็ด ใส่ถุงแล้วเอา เอามาไล่ร่มพี่น้องอ่าง มัดหนังยางเด้อพี่น้องเด้อภาพก็สิบ่ค่อยชัดเจนปานใดไฟบ่ค่อยสว่างพี่น้องมันมืด ประมาณใส่สามสี่ถุงพี่น้อง ให้ให้กรอกใส่ถุงนะคะ นี่นี่จะได้หลายถุงอยู่พี่น้องนี่กรอก ต้มสุกแล้วเด้อนี่เอามากรอกกรอก กรอกใส่ถุง เห็ดรวมค่ะเห็ดรวม เห็ดรวมเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดรวมเห็ดรวมนี่ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วยายหนูต้มถ่านค่ะ ยายหนูเดี๋ยวมาทำการ ยางมัดมัดมัดพี่น้อง เอาน้ำตักใส่กระมังมาไล่ลมออก นี่คือเห็ดรวมนะคะเพื่อน ช่องฟิตเก็บไว้ กินเป็นปีๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปยายหนูนะคะที่ดูจบค่ะให้ให้กรอกใส่ถุงนะคะ นี่มีจะได้หลายถุงอยู่พี่น้องนี่กรอก ต้มสุกแล้วเด้อนี่เอามากรอกกรอก ใส่สามถุง ไล่ร่มออกพี่น้อง ไล่ร่มออก แล้วก็หลังยางมัดพี่น้องนี่ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วยายหนูต้มถ่านค่ะ ยายหนูเดี๋ยวมาทำการ ไว้ตอนพี่ฝากไปให้พี่ให้น้องกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาใส่น้ำเด้อนี่ ให้มันเสร็จแล้วเอาออกเอาออกจากกระมัง นี่ กรอกเสร็จแล้วยายหนูก็จะเอามาตั้งใส่น้ำไล่ลมออกพี่น้อง ไล่ลมออก ยายหนูก็จะทำการมัดหนังยาง นี่ยายหนูเฮ็ดได้แต่สองถุง นี่ น้ำใส่กระมังแล้วมาไล่ลมออกพี่น้องนี่ เอาใส่กรอกใส่ ใส่ถุงนะคะเพื่อนๆ กรอกใส่ถุง เห็ดรวมค่ะเห็ดรวม เห็ดรวมเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดรวมเห็ดรวมยางมัดมัดมัดพี่น้อง เอาน้ำตักใส่กระมังมาไล่ลมออก นี่คือเห็ดรวมนะคะเพื่อน ให้ให้กรอกใส่ถุงนะคะ นี่นี่จะได้หลายถุงอยู่พี่น้องนี่กรอก ต้มสุกแล้วเด้อนี่เอามากรอกกรอกยางมัดมัดมัดพี่น้อง เอาน้ำตักใส่กระมังมาไล่ลมออก นี่คือเห็ดรวมนะคะเพื่อน ไล่ลมออก ไล่ลมออกแล้วก็มัดพี่น้อง มัดเอาไปแช่ใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อยายหนูกรอกถุง แล้วยายหนูก็สิเอาไปใส่ตู้เด้อพี่น้องมันยาวหลายพี่น้องก็สิเบิ่งบ่จบเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ ไว้ตอนพี่ฝากไปให้พี่ให้น้องกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาใส่น้ำเด้อนี่ ให้มันเสร็จแล้วเอาออกเอาออกจากกระมัง ช่องฟิตเก็บไว้ กินเป็นปีๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปยายหนูนะคะที่ดูจบค่ะ ไว้ตอนพี่ฝากไปให้พี่ให้น้องกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาใส่น้ำเด้อนี่ ให้มันเสร็จแล้วเอาออกเอาออกจากกระมัง นี่ไปเด้อ ขอโทษขออภัยพร้อมพี่น้อง นี่ บ่ได้เอาไปหน้าบ้านเนาะอยู่ในครัว